ตอนนี้ปู่กำลังไลฟ์ติอาจารย์อยู่ครับโอ๊ยปล่อยเขาไลฟ์ไปเถอะมึงก็ไม่ต้องไปสนใจ ใครอยากดูก็ดูใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องไปซีเรียสเขาจะติปล่อยให้เขาติไปเถอะกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะกูก็ไม่ได้ฟังติกูไปกูก็ไม่รู้เรื่อง อยากติกูเดินมาติกูต่อหน้านี่ ติลับหลังกูไม่รู้เรื่องหรอกกูจะรู้เรื่องอะไรกูไม่ได้มีเวลาฟัง กูจะเอาเวลาที่ไหนมาฟังก่อนเวลากูจะพักผ่อนจะไม่มีพรุ่งนี้กูตื่นตีสาม เดินทางไปนครศรีธรรมราช มึงว่ากูมีเวลามานั่งฟังชาวบ้านด่ากูเหรอไม่มีหรอก เสียเวลากลัวเวลาไปใช้ชีวิตกูมีมีคุณค่าไม่มีเวลามานั่งให้ค่าการด่าของใคร ชีวิตพวกมึงก็มีคุณค่าอย่าไปให้ค่ากับคำด่าของใครจำไว้ ชีวิตมึงมีค่ากว่าคำด่าของชาวบ้านชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคำใส่ร้ายป้ายสีนินทาชาวบ้านชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนใส่ร้ายป้ายสีดีสีตีเป่าเสียดสี ยุยงตะแคงลุ่ยคนชาวบ้านเขาตีกันต่อยกันทะเลาะกันชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนที่พูดแบบนั้น ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนที่ด่ามึงเกลียดมึงติมึงนินทาว่าร้ายมึงใส่ร้ายป้ายสีมึงตำหนิติติงมึง ด้วยเจตนาไม่ดีนะเจตนาดีกว่าอนุโมทนาเจตนาไม่ดีก็รับผลของการกระทำชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนพวกนั้นชีวิตกูก็มีคุณค่ามากกว่าคนพวกนั้น ดังนั้นกูไม่จำเป็นต้องสนใจเพราะชีวิตคนที่กูต้องไปสอนธรรมะมีค่ามากกว่าพวกมัน คนที่กูควรจะการสนใจคือคนที่ได้ฟังธรรมจากกูต่อหน้าต่อตาก็ดีต่อการไลฟ์สดก็ดีชีวิตคนพวกนี้มีคุณค่ามากกว่าคนที่ด่ากู เพราะอะไรเพราะมันฟังกูไงมันเลยมีคุณค่าสำหรับกูมากกว่าพวกมัน แต่ส่วนใครจะฟังพวกมันที่ชอบด่าชอบติ ชอบใส่ร้ายป้ายสีชอบเสียดสีก็ฟังไปเชิญ มันก็มีค่าสำหรับมึงแค่นั้นเองแต่กูไม่สนใจของพวกนี้เสียเวลาชีวิต กูไม่มีเวลามานั่งดูใครด่ากูหรอกเสียเวลา มึงจะไปนั่งฟังคนด่ามึงทำไมวะ กูถามแค่เนี้ย เพื่อ ไม่ต้องไปฟังเขาด่ามึงเขาด่ากูมึงไม่ต้องไปฟังเสียเวลามึงฟังมันมันก็พูด มึงไม่ฟังมันมันจะพูดให้ใครฟังอ่ะ ก็มึงไปฟังมันเองอ่ะมันก็เลยพูดไม่หยุดไงมึงอยากให้มันหยุดพูดใช่ไหมมึงเลิกฟังมันสิมึงเลิกฟังมันได้เมื่อไหร่มันก็หยุดพูดมันนั้นอ่ะ เพราะมันไม่รู้จะพูดกับใครไงมันจะพูดกับใครทุกวันนี้ยังไม่มีใครฟังมันเลย คนเข้าไปดูมันทีสี่สิบห้าสิบคนมึงว่าใครฟังมันอ่ะ อีกคนที่ฟังมันสี่สิบห้าสิบคนหกสิบหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบคนใครฟังมันอ่ะก็มึงไง มันจะมีใครก็มีพวกมึงนะไงเข้าไปสารแหน่ฟังเขาอ่ะนะ มึงไปฟังมันเองก็คนที่ดูมันตาแดงๆอยู่กับพวกมึงเท่านั้นอ่ะ มึงเลิกดูมันสิมึงเลิกดูมันจะมีใครดูมันกูถามแค่เนี้ย คนเกลียดกูเขาก็มีเวลามานั่งดูไอ้พวกนี้บำเพ้อเจ้อไร้สาระไปฟังสิ่งที่มีประโยชน์ดีกว่า คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่องสาม คุ้มค่าทุกนาทีของมึงมาดูกูนี่ไม่ต้องไปดูพวกมันเรามานั่งด่ามึงต้องดูกูสอนธรรมะไม่ใช่ไปนั่งดูมันด่ากู แล้วก็เก็บข้อมูลจะเกลียดจะโกรธจะฆ่าพยาบาทมาแล้วมันยังไงดีมาดูกูนี่กูกำลังสอนธรรมะ ไม่รู้ทำอะไรมึงก็ไม่ต้องไปเสียเวลาดูมันมึงไปดูย้อนหลังกูนู่น ไม่ใช่เอาเวลาว่างไปนั่งดูมันด่ากูอยู่ได้ แล้วก็นั่งเดือดดาล นั่งโกรธนั่งเกลียดนั่งอาฆาตพยาบาทมาร้ายมึงสร้างอกุศลในใจไปสร้างทำไมมึงไปทำสันดานเลียนแบบพวกมันทำไม เนี่ยสันดานกูสอนไม่ฟังเอาเวลาไปฟังอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์โน่น กูไม่ได้เจาะจงด่าใครนะกูพูดได้ฟังว่าไม่จำเป็นต้องไปฟัง และจริงๆอย่างปู่มหามุนีเนี่ยกูคุยเคลียร์กันแล้วกูไม่ติดใจเอาความอะไร เขาก็ไม่ติดใจเอาความอะไรต่างคนต่างใช้ชีวิตไปสามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้ตามปกติกูไม่ได้ทะเลาะอะไรกับปู่ปู่มาขอโทษกูจะจริงใจไม่จริงใจกูไม่สนใจเพราะกูไม่ได้โกรธปู่อยู่แล้ว แต่เมื่อปู่มากูก็ต้อนรับปู่ไม่มาก็จะมาตอนไหนกูก็ต้อนรับได้หมดเลยกูไม่เคยมีอะไรกับปู่เลย และกูไม่มีอะไรกับใครด้วยประเด็น กูไม่พูดถึงใครเท่านั้นแหละ กูเหนื่อยใครจะด่ากูด่าไปเลย ซื้อหนังสือด้วย ตะกร้าหน้าโปรไฟล์คุยเกียบปากตะกร้าเหนื่อย หนังสือ สามหกศูนย์ไป ซื้อ เงินรายได้หนังสือเข้ากองกลาง กองกูไม่มีมีแต่กองกลาง กูจะบอกให้จริงๆปู่เขาเป็นคนดี ไม่มีอะไรแต่บางทีโดนคนเสี้ยมโดนกระแสลากไปโดนกระแสพาไปแค่นั้นเอง มึงไม่ต้องไปว่าเขาหรอกเขาอะปกติ ไม่มีอะไรหรอกเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามเหตุตามปัจจัยกูเห็นจิตใจเขาลึกๆอ่ะเขาก็จิตใจดีแต่แค่โดนเสี้ยมโดนยุแยงตะแคงรั่วโดนอะไรสารพัดจะโดนไปแต่การแสดงความเห็นของแต่ละคนมันมีสิทธิ์ในการแสดงความเห็น แค่นั้นเลย กูไม่มีอะไรกับปู่เลย happy ดีกูจะส่งน้ำพริกไปให้ปู่ด้วยซ้ำ เดี๋ยวกูจะส่งน้ำพริกไปให้ปู่หน่อยเผื่อปู่จะแสบปากจะหยุดพูดบ้างนะ แซวเล่นนะปู่นะ ไม่ใช่ออกตัวให้หยุดให้หยุดด่ากูหยุดด่าคนอื่นทั้งหมดนี่แหละเอาน้ำพริกไปกับกำกับปากไว้หน่อยจะได้เผ็ดๆไม่ใช่กูส่งน้ำพริกไปให้ยิ่งด่าแซ่บกว่าเดิมนะ ด่าให้น้อยลงหน่อยกูด่าคนเดียวพอแล้วคนอื่นไม่ต้องมาด่า เดี๋ยวส่งน้ำพริกไปให้ ใครติดต่อปู่มหามุนีหน่อยแอดมินได้ยินอาจารย์ไหมติดต่อปู่มหามุนีหน่อยเดี๋ยวจะส่งหนังสือกับน้ำพริกไปให้ ตั้งใจจะให้นานแล้วแต่ลืมมันไม่มีเวลาเวลามันยุ่งเดี๋ยวจะส่งไปให้ เดี๋ยวส่งไปให้หมดเลยติดต่อคุณเอิญวัดใหญ่ด้วยแล้วก็คุณ อะไรวะ ดูสิเมื่อวานนี้ยังเข้าไปพูดในเรือนจำอยู่เลย อีกคนนึงอ่ะที่ดังๆเหมือนกันนะเอิญวัดใหญ่แล้วใครคนนึงนะหลังพระนครเออ กูก็จำชื่อใครไม่ได้เลยลืมหมดเดี๋ยวส่งไปให้ เป็นไปได้ติดต่อให้หมดทุกคนเลยก็ได้นะ ด็อกเตอร์นัทด้วยเพราะเขาบล็อกไลน์กูกูติดต่อเขาไม่ได้กูจะส่งน้ำพริกไปให้ กูส่งไปให้ด้วยความจริงใจไม่ได้ค่อนแขวอะไรเพราะกูแจกทุกคน น้ำพริกกูอร่อยอยากให้ได้กินทุกคนฝากติดต่อให้หน่อยขอ ขอที่อยู่ให้หน่อยเดี๋ยวกูจะส่งไปให้หนังสือด้วย อย่างน้อยกูก็ยังนึกถือเขาว่าเป็นพี่ อนาคตอาจารย์ทำ photobook ก็เนี่ย photobook เหมือน photobook ก็แหละอ๋อ photobook เดี๋ยวมีแน่นอนตอนสุดท้าย ก่อนกูไปบวชหรืออาจจะหลังบวชอยากให้ในหนังสือมันมีภาพตอนบวชด้วยปิดฉากสุดท้าย ก่อนกูตายจากโลกนี้เข้าสู่โลกหน้า เขาจะฟ้องอยู่ใครจะฟ้องกูฟ้องกูไม่ได้หรอกจะเอาเรื่องอะไรมาฟ้องกูฟ้องกูมาได้เหรอ ไม่ฟ้องไม่ได้หรอกกูไม่ได้ทำอะไรผิด เขาขึ้นไลฟ์ช่วงเย็นยังขอพัดลมอาจารย์มาเป่าหอยอยู่เลยขอเผื่อทนายด้วยได้เดี๋ยวกูส่งไปให้ กูมีพัดลมแบบสองใบพัดด้วยนะหมุนสามร้อยหกสิบองศาเป่าให้ฉ่ำไปเลยจ้ะเดี๋ยวกูส่งไปให้ส่งที่อยู่มาไปขอที่อยู่ให้กูหน่อยเดี๋ยวกูส่งให้จริงๆ กูมีสองตัวคุณธรรมะส่งให้กูเดี๋ยวกูส่งต่อให้เลยถือว่าทำบุญเอาไปปล่อยหอยเป่าหอยกับเป่าหาม กูส่งให้จริงๆนะมึงขอที่อยู่มากูส่งให้ แบบสองใบพัด แหมกูอยากแกะตอนนี้เลยอ่ะอยากจะเอามาโชว์เหลือเกิน หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแล้วมึง เป่ามุมไหนก็โดนกูบอกเลยกระพือ